ครับก็สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้พามาดูเจ้า M8J หลังจากล้างแล้วนะครับผม นี่ บางฝุ่นผมก็ขัดนะ ตอนแรกมันก็ดำๆนะ ดำแบบเมี่ยมเลยครับ โคตรดำเลยอะ ขัดขาวได้แค่นี้ก็จั๊วแล้วครับโจ๊ะแล้ว อย่างเงี้ยเนี่ย ขัดหมดแล้ว ท่อครับ ท่อมันก็ถูนะ ถังลมก็ถูข้างบน ก็เหล็กกันมอไซค์ ถังคู่มือก็ถูครับ เมื่อกี้โดน มันปล่อยลมนะ ก็ฟุ้งเลยครับขี้ฝุ่นนะ นี่ครับยางก็พี่เอิร์ธขัดนะ <laughs> นี่ครับ ข้างในก็จะประมาณนี้นะ เหล็กเลดนะครับ เจเป็นรอยขีดข่วน ไม่รู้รอยอะ ข้าวอะไรมันไม่หมด ครับ ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป นี่ครับเป็น ครับ ไม่รู้อ่ะ เดือนมีนา เดือนมีนา
มกราคมมีนา โอ้เดี๋ยวข้าวพอดีเนาะ
นี่ครับปู ครับ มันเป็นสีขาวอ่ะแบบขนหินขนทรายเสริมคอกขึ้นไปอ่ะ ไม่รู้อ่ะ แต่คอกเกษตรสวยกว่าผมว่า นี่ผู้แอดครับไอช่อง ฝากติดตามช่องออร์แกนทักไทยแลนด์นะครับ นี่พ่อน้องครับ อยู่ข้างๆบ้านในบ้านผมนะ นี่บรรท้ายครับ ก็ขี้ฝุ่นก็เกาะหน่อยไม่เป็นไรครับ แต่มันเป่านะ ออยปล่อยลมอะ ออกจากถัง นี่ฝุ่นขัดหมดครับ นี่ขัดหมดนะครับ ข้างบนก็จะเป็นแต่ครับ ของ GMK ใน Facebook ครับลุงเอสั่งมาครับ เครื่องก็26เนี่ย ข้างบน ล้างหมดครับ ถังน้ำมันก็ล้าง ขึ้นมาดูเลย นี่ครับ ข้างบนก็ออกครับ เกียร์ก็ขัดทอเงาวิบเลย ล้อยางตะกุยครับผม เครื่อง26เทอร์โบอินเตอร์ครับ FM8J ข้างบนก็ไปเก็บพุดใส่กิ่งไม้มานะ ปีนขึ้นไปเก็บครับ ถามว่าปีนยังไงเหรอ ถ้าเกิดถามว่าเป็นยังไงก็ปีนอย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ไม่ตรงนี้ไม่ได้เหยียบนะ เกาะแล้วก็ดึงดันกันขึ้นไป สูงกันนะเนี่ย ผมไม่กล้าค่อยๆกล้าลงครับ ค่อยๆลงไม่ต้องลงเยอะมาก นี่ครับ ก็มันจะมาดูสติกเกอร์นะครับ รถซิ่งวิ่งหากินนะครับ กับ วัยรุ่น นิยมใบครับ สอบถามผู้รู้หน่อยครับ เนี่ยเวลาผมล้างบ่อยๆมันเป็นสนิมอะ เหมือนล้างบ่อยๆครับรถลุงเนี่ยเป็นสนิมเลย อันนี้ก็จะเป็นทีมงานเข้าเปิดซิ่ง เคซี่บัสผมก็ขึ้นไปถูราวไฟปัตตาเน่นะ อันนี้มาดูอีกข้างครับ <coughs> ก็จะเป็น THANG ท่อไอเสีย เบอร์โทร 604 737 1457 อยู่ที่นครสวรรค์นะครับ กลัวเมียเสียระบบ นะครับ <laughs> อาจจะเป็นนิ้วกลางเลยนะ <laughs> ก็ขออภัยที่มันมีพวกคำยงคำหยาบนิ้วอะไรนะ นี่ก็จะเป็นไฟสปอตไลท์อะ LED ไม่ใช่สปอตไลท์ เนี่ยวันนั้นผมไปนะประทีปแบบตอนแรกเขาถอดอยู่นะตอนนั้นไปไม่หมดใส่ใหม่อีก <laughs> แล้วเกี่ยวกับมาเทอีกครับ แห้งนะวันนี้ ตอนตะวันมานี่ผมตกใจเลยควันออกมาเต็มเลยครับไม่รู้ครับอ๋อ นะครับตามที่เห็นนะครับ <laughs> น้องมันเอาน้ำไปใส่ท่อครับ นี่ครับ อันมันจะเนี่ยผมอยากได้ เนี่ยผมมันไม่ใช่ตัว26นะพ่อผมบอกว่าออก38เนี่ยไม่มีไฟหรี่ตรงนี้ ก็จะซื้อไฟสีขาว แล้วก็ตรงนี้ อีก ไฟตัดหมอกนี่เขาเรียกกันใช่ไหม เห็นมันฝุ่นเงาจั่วเลยเห็นไหม ขาวอะ ขาวเลยไหม นี่ครับขาวเลย ข้างบนก็จะเป็นเฉลียวบริการอันนี้ไม่มีติดข้างหน้าแบบสติ๊กเกอร์คันเล็กเอ้ยเจ้าปู่ KS กับ ไฮเทคครับ นี่ครับ อันนี้ได้มากี่บาทไม่รู้นะที่ ป้ายทะเบียนไอ้ กรอบป้ายทะเบียน ต่ออู่เดียวกันครับรถพ่อผมก็ต่อสามมิตรเหมือนกันแต่ไม่ใช่ทรงกระบะเกษตรทรงวิ่งหินทรายเพิ่มคอกเงา เพิ่มไปสองไม้ นะครับ แต่พวกคันนี้จะไม่มีนะพวกท่อเอส บังฝุ่นหน้าแต่อาจจะมีแต่ แล้วก็กล่องคันเร่งไฟฟ้า น่าจะมีในพวกชุดนี้ แม่ก็เก็บซื้อแต่ก่อนครับ ของร้านอะไรนะ ผมลืมไปแล้วอะชื่อ เมื่อคืนนี้พ่อเปิดให้ดูอะเขาบอกว่าไม่ขึ้นสนิม จริงครับจริงอันนี้เรื่องจริงครับ เขาไม่ขึ้นสนิมจริงครับอันนี้ผมกล้าสาบานเลยนะใครจะซื้อ ใครจะซื้อผมบอกเลยสาบาน ไม่ขึ้นจริงครับดูครับ มันเป็นเศษๆนะเป็นขี้ดินครับ ไม่ขึ้นจริงครับ อะไรโมโมอะไรนี่แหละ นะชื่อร้านนี่แหละโมโมอะไร นี่แหละครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ เจอกันใหม่ครับเดี๋ยว รอเข็นข้าวครับ อาจจะมีเข็นข้าวแล้วก็ ออกรถพอดีครับ เดือนมีนานี่ผมยังไม่ปิดโรงเรียนนะปิดวันที่ประมาณ30 31 30 31นะครับ พอออกรถวันที่ประมาณ 4-5 นะครับ กำหนดไว้แล้วนะครับบ๊ายบายครับ45ที่45 45เจอกันนะครับบ๊ายบาย